แดงบวก8ราคาเกือบล้านจริงหรอเราไปลุยบวก8กันปะล่ะหาเรื่องจัด แต่ก็แน่นอนนะฮะทุกๆการสูญเสียย่อมมีการ สูญเสียครับขอบคุณครับขึ้น6แบบง่ายๆ ตีเป็นประจำอยู่แล้วเลทเนี้ย ขึ้น หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมแล้วก็ผมขอแนะนำนี่เลยร้าน Over Top Up บริการรับเติมเกมมือถือเปิดให้บริการมาอย่างยาวนานเติมตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเติมได้ทุกเกมที่อยู่ในมือถือหากคุณสนใจที่จะเติมหรือว่าสนใจอยากเติมเกมไหนเนี่ยทักเข้าไปที่เพจ Over Top Up ได้เลยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากจะฟาร์มโยกังที่กำลังจะเปิดหรือว่า The Ragnarok RX หรือว่าเกมอื่นๆที่เป็นเกม MMORPG ที่มีระบบ auto นะครับแล้วก็ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทนะครับวันนี้ผมขอเสนอตัว UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์นะมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งคืนทั้งวันเลยถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือของเราไปแล้วปิดคอมไปแล้วนะครับปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ผ่าน UgPhone เลยซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือเองทิ้งไว้เพราะกลัวว่าแบตมันจะเสื่อมไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้กลัวจะเปลืองไฟ UgPhone เนี่ยช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจที่แนะนำนะครับอยากจะให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว GVIP ดูนะครับซึ่งราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่2 บาทเท่านั้นเองนะครับตัว GVIP เนี่ยจะแพงกว่านิดหน่อยแต่ว่าการใช้งานเนี่ยจะดีมากขึ้นเลยนะครับลื่นขึ้นเสถียรขึ้นแล้วก็สบายมากขึ้นด้วยยังไงถ้าสนใจอยากจะดาวน์โหลดตัว UgPhone นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ของผมผ่านทางใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเอาส่วนลด20 บาทต่อครั้งด้วย วันนี้เราจะเอาคืนนะครับผมตั้งใจไว้ว่า effector ที่ผมจะใส่สีขาวเนี่ยว่าจะเป็นประมาณบวก6บวก7ก็คือล็อกไปเลยแต่จริงๆถามว่ามันเล่นได้ป่ะมันไม่มี effector มันก็เล่นได้แหละ <laughs> แล้วผมมันลันไงช่วงนี้เอ็กติดดีนะเมื่อคืนจานฮุกติดดีจัดเลยจริงหรอเฮ้ยไหนผมประเดิมก่อนเลยดิแล้วจัดไงกดมาสัก800ล้านมันจะได้เวล5กี่อันเนาะมาดูกันว่ามันจะได้เลเวล5สักกี่ก้อนโหเหมือนจะ เฮ้ยมาแล้ว1เฮ้ยมาแล้ว2มาแล้ว3โอ้โหสวยในงบ800ล้านเนี่ยถือว่าคุ้มถือว่าคุ้มกดชิ้นไหนก่อนดีหัวก่อนเลยประเดิมก่อนเลยนะครับแล้วไปจบที่รองเท้าแล้วกันมันจะติดนะผมว่า มันจะติดเอานะ 40% พร้อมยังยังไม่พร้อมเลย ไป เฮ้ย rate ดีจริงของจริงจ้านะครับเลิกตีประดับตีเอ็กดีฟ่า <laughs> มันต้องตีควบคู่ดิพี่ต้องตีดาบไปด้วยอ่ะแต่จริงๆก็อยากเลิกตีเหมือนกันนะตอนนี้เหมือนเสพติดอ่ะวันนี้เราจะกด Effector นะครับทุกคนเราจะโฟกัสที่ Effector สีขาวนี่ราคาไม่ค่อยเดือดมากคือถ้าทำเสร็จอ่ะผมจะไปทำสีแดงต่อแต่สีแดงราคาคือโคตรโหดวันนี้ Effector ค่ะมันต้องมาแต่ว่าผมบอกไว้แล้วว่าผมอ่ะจะเอาบวก6บวก7แล้วผมจะใช้แล้วล็อกไว้ก่อนก็คือจะไม่ไปยุ่งกับมันเลยถ้าไปยุ่งกับมันอ่ะคือผมจะไปต่อไม่ได้แล้วทีเนี้ยมันก็จะตีบวกอยู่แบบนี้ประมาณ80ไลค์อ่ะ ไม่งั้นคือไม่ได้เดินแน่ๆเลยตีไปอย่าไปคิดมาก <laughs> บอกว่าจะไม่ไปยุ่งในประดับในตัวนี่คือไม่เชื่อแล้ว เอ็มพูดอะไรก็ไม่มีใครเชื่อแล้วตอนนี้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ทุกคนเห็นเหมือนผมปะผมมองไม่ทัน เมื่อกี้2ไป3แต้มเท่าไหร่96 เปอร์เอาแล้วว่ะผมว่าลางแม่งไม่ดีแล้ว96%แหกเหลือจะเชื่อปะนี่ผมต้องตี100 เปอร์เหรอเกินเมื่อกี้มันก็เกินไปนะครับ และ4ไหม จึ๊บ 85% อยากจะอาเฮือมากแต่อาเฮือไม่ลงว่ะได้แต่ what ตรงนี้ และจังหวะนี้แหละขึ้น ไม่เป็นไรเมื่อกี้หมดไป 60,000 แล้วนะแค่ effector ที่หายไป2อัน87 เปอร์1,900 3,100ขึ้นบวก5ไหม บวก5แล้วใส่ไปก่อนดีกว่า บวก5แล้วใส่ไปก่อน effector diamond ใหม่เอาใหม่น่ากลัวมาก นะครับเคลียร์บัตรดันผมมีเป็นร้อยเลยเคลียร์ไม่หมดทีใครก็ได้เอา ID ผมไปขับทีนะผมให้อาทิตย์ละ5นะครับ5 บัตร12ไหมเฮ้ย4อันแล้ว แบบนี้มีแววดาบขึ้น15มีแววแน่นอน นี่แตก12เฮ้ยมีแวว แตก13ไหม เฮ้ยแววมาจริง จึบ จึบ ขึ้นบวก4เฮ้ย เฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อสายตาเกิดปุยมุยอะไรอ่ะบวก5ไป เนี่ยขึ้น5อีกสักชิ้นไป โห คือ กดซื้อ effector ที่เงินไหลเป็นน้ำเลยไหลยับยับเลยต้องขอบคุณจานมากตอนแรกจะซื้อ effector ใส่โจมตีมาตีบวกขึ้น4ใช้เองตอนนี้ซื้อดีกว่า บวก4ครับ นี่โหลดส่งมาแล้วกลับคืนมาแล้วต้องเปลี่ยนฉายาบนหัวเป็น blacksmith เฮ้ยนี่ เป็น blacksmith มันถึงจะติดใช่ไหมพี่ ผมว่าเกี่ยวภาพ โอเค77 เปอร์ขึ้น5ครับแต้มเป็นเลขที่สวย มันต้องอย่างนี้ดิก็ถ้าอันไหนมันขึ้นก่อนอ่ะผมจะเอาใส่ในตัวก่อนแล้วจะไม่ไปยุ่งในตัวเลยเชื่อไหม <laughs> เชื่อไหม โอเคแต้ม 4,400 สวยงามครับ ชึบ ขึ้น6แบบง่ายๆ ตีเป็นประจำอยู่แล้วเลทเนี้ย ขึ้น Oh my god เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดรถปูอัดลอลิงล้มเหลว <laughs> มันไม่มีคำไหนที่แบบว่าดีเลยนะเนี่ยออ่างอับปีปอปลาอะไรนะเฮ้ยปอปลาไม่รู้นะปอปลาแล้วกันนะต่อเต่านี่ตกต่ำใช่ป่ะกอไก่กากลอลิงลดลงงองูเงื้องะ <laughs> ต้องกดตรงไหนขึ้น6ไหมทั้งวันนี้ปอปลาประยุทธ์โอ้โหเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลยกดสระเอแล้วกันนะเก อ่ะแล้วก็ไม่กดตรงตัวอะไรเลย ขึ้น6มาแล้วมาแล้ว M มาแล้วดูเมื่อกี้ผมเตรียมอาเฮือแล้วเหมือนกันนะผมเตรียมแล้วเมื่อกี้ผมเตรียมกดเอฟเฟกต์อาเฮือเลยเอาใส่แค่7พอไหมใส่7ใส่7นี่มันเหมือนกับใส่5ป่ะ เหมือนกันป่ะผมว่าเหมือนกันนะ คือมันต้องใส่บวก8ใช่ไหม ปึ๊บ15 15สักเล่มหนึ่งนะครับเราจะไปกด EX กันต่อใครจะกดกดเลย เฮ้ย4,400แต้มนี้แหละสวยงามพระราม7กดตรงนี้ดีกว่าสระไอนี่ไงสระไอนะฮะ แล้วก็ไม่กดตรงตัวอะไรเลย จังหวะนี้ต้อง6แล้วนะเพื่อนไม่งั้นต้องกด effector ในตลาดมาอีกนะ6โอเค ต่อ ไปกันต่อ แดงบวก8ราคาเกือบล้านจริงหรอเราไปลุยบวก8กันปะล่ะหาเรื่องจัด คือตอนนี้ EX ที่จะขึ้น6อ่ะผมเหลือแค่1อัน เหลือแค่1อันเท่านั้นแต่ก็แน่นอนนะฮะทุกๆการสูญเสียย่อมมีการ สูญเสียครับขอบคุณครับขึ้นไป เฮ้ยโอ้โหมาแล้วจังหวะเนี้ย มาแล้วอันนี้อย่างคุ้ม6ไป เป็นไงเป็นยังไง ก็ธรรมดาก็ขอแอคหน่อยละกันพี่เท่หรือไม่ <laughs> แต่ effector หายไปเป็นแสน <laughs> โถ่เอ้ยมาทาง EX เฉยผมอยากลองอันนี้ว่ะผมไม่อยากพูดอย่างนี้เลยผมอยากลองอันนี้ว่ะใช้สีขาวเป็นตัวล่อ แล้วผมอยากตีอันนี้ว่ะโอ้ยราคาขึ้น6เท่าไหร่โอ้โห300,000ขึ้น7ขึ้น8อ่ะขึ้น8 800,000โห คิดก็แสนมาดิผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะมาเหอะ ใครเขาเห็นเขาก็หาว่าผมบ้า ไม่แตกรัวๆเลย มาบวก3แล้ว คือแค่บวก4เนี่ยมันก็มีราคาแล้วใช่ไหม effector น่ะ แต้ม 4,000 ก็ต้อง4แล้วล่ะ4แต้ม 4,400 เย็ดตะเป็ด เปิดก่อนเองนะเปิดก่อนเองนะ effector แดงได้นะ effector เจอกัน เดี๋ยวแป๊บนึงคิดว่าใครจะยอมมา up ขึ้นมา แล้วก็กดคำว่าลงเพื่อขึ้น7 เล่นผมยับเลยมันตียากจัดอะมันต้องต่อเนื่องซื้อบวก7มาตีบวก8เลยครับติดแน่นอนโอ้โหไอประโยคนี้แหละทำผมเสียไป2ล้านพี่ก็ซื้อบวก8มาขึ้น9ไปเลย400,000 สักพักโอ้พี่แต้มมีขนาดนี้พี่ดึง7ขึ้น8แน่ๆ ยับ แต้มเดิมเลย แต้มเดิมเลยไป มาดิ78% เอาอะไรไปแตก แตกก็หมาแล้วจริงป่ะ ขึ้น5ไป แอร์ก็เย็นนะเหงื่อแตกว่ะแต่ก็หมาแล้ว แตกจริง โอ้ยพอมันมีแต้มปั๊บเนี่ย ทุกคน มันยากมากเลยนะเว้ยการที่เราจะแบบว่าไม่มองตรงเนี้ย แล้วผมมองไงใจผมมันไปไอ้นี่ละเริ่มตีกันเลยที่ตัวนี้ 2,800ไปเอานะ ฮึบ ผมจะบอกว่าใจผมแม่งเต้นตึกตึกตึกเลยว่ะตอนนี้คือใจผมแม่งเต้นแรงมากอะตื่นเต้นว่ะ แค่บวก5ก็เสียวแล้วอะไรวะเนี่ย ไป คือถ้าผมซื้อประดับครบทุกอย่างเลยผมเป็นคนที่ไม่ได้ลงวอลอะ ผมเป็นคนที่แบบว่าลงวอลได้แป๊บนึงผมก็เบื่อแล้ว นั่นทำให้ผมรู้สึกว่าถ้าผมซื้อมาปั๊บผมลงดันเอาลงผ่านแล้วไงอะแค่นี้ผมก็ผ่านแล้วอะแล้วไงต่อมันก็ไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงต่อผมก็รู้สึกว่าการทำแบบนี้แม่งสนุกในการเติบโตนะฮะแต้ม 4,000 เหมือนเดิม เตรียม effector แดงขึ้น6ได้เลย5เอ้ยก็ยังดี ก็ยังดี มา ซื้อคุ้มตีบวกสนุกคิดนี้แล้วกัน ไป อันนี้ต้อง7แล้วนะ 54% นะครับ ฟึบ เฮ้ย อู้ยแม่งเจ็บกว่าตอนไปสักอีก ถึงคิวแกแล้วสินะ พี่นัทพี่ ขอเหอะพี่3เส้นแล้วพี่อันเนี้ย แล้วก็ effector ขาวอีก7ชิ้นแล้วพี่ ขึ้นเถอะพี่6 โอ้ อย่า เปิดมาหน้านี้อีกแล้วผมว่ามันต้องสุดว่ะแต่พี่นัทบอกเสมอว่าอย่าไปตีของในตัวเพราะฉะนั้นกูต้องเอาออกมา ถอดก่อนกูถอดของก่อน กูพร้อมโยนลงโต๊ะแล้วก็ โดนกูแน่ ขึ้นแน่จังหวะนี้อย่าตีในตัวถอดก่อน <laughs> ฝากจานตองด้วยนะฮะถ้าผมเป็นอะไรขึ้นมานะฮะฝากจานตองด้วยนะฝากดูแลจานตองด้วยนะ ไปก่อนนะจานตอง หก เฮ้ยเป็นขึ้นแล้ว ต่อเลยละกันเฮ้ยมาแล้วว่ะ จะกดแล้วนะ1 2ไป เอ้ยสูตรนิ้วก้อย <laughs> ท่าอะไรวะเนี่ย ท่าอะไรวะเนี่ย7แล้วมึง8แน่ โดนกูมึงทำกูไว้เยอะเดี๋ยวก่อน มึงเปิดก่อนเองนะเอฟเฟกเตอร์เปิดกูไป3อันก่อนเองนะกูตามไงผมว่ามันแต้ม 4,000 ว่ะทุกคน ผมรู้สึกได้ผมได้กลิ่นเพราะว่าผมตดกลิ่นฉุนเลย กินอะไรมาเนี่ยเอ็ม ไป map อื่นก่อน map ที่มันแดงๆร้อนละอุ ด้วยเอฟเฟกเตอร์สีแดงเคลือบลาวา นะ อยู่นี่ร้อนๆนะครับอยู่กับอนาคิน นะฮะโดนโอบิวันฟันขาตาย พร้อมนะ สูตรนิ้วก้อยต่อ มา แล้วผมจะตีใน3 2 1ตี กึ๊บ เอ้ย พี่เท่หรือไม่ เอ้ย โอ้โหสวยว่ะโคตรสวยอะดูดิ ให้ดูราคาให้ดูราคาก่อน ให้ดูราคาก่อน sapphire บวก8อันนี้บวกเองหมดเลยนะแต่ถามว่าเสียเยอะเสียโคตรเยอะ sapphire 8 600,000นี่เป็นไงเป็นไงขิงนิดนึงขอขิงนิดนึงด้วยความภูมิใจ ด้วยความภูมิใจ นี่8นี่300,000มีนี่อีกมี ruby อีก นี่ ruby นี่เจ๋งจัด800,000 700,000พร้อมยัง อันนี้ไม่เกินเนาะอันนี้พอดีเนาะ จัดไป ฮึบ พี่เท่หรือไม่